ทำต้นไม้ฉัน ฉันไม่ได้ทำ แล้วใครมาทำต้นไม้ฉัน ฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำฉันจะกินอ๋อโอเค ที่ยังจะสร้างเยียบ จะตกหน้าเขาหน้าอย่าไปสร้าง เขาหน้าอย่าไปสร้าง นี่มันปึ๊กปึ๊กปึ๊ก โอ๊ย ตัวเล็ก ตัวกลางตัวใหญ่ ด้วยตัวแม่ วัดเต่า เราส่ง
พี่พานปั้นอะไรมาลูก อ๋อ มีหอยทาก มีอะไร อันนี้อะไรอ่ะ น้ำอ๋อ โอเค สวยไหมตัวเองปั้นสวยไหม ปั้นสวยมากเลย โอเคค่ะ มีอะไรอีกไม่สวยจังเลยเนี่ย มีอะไรบ้าง อันนี้อะไรคะ อ๋อ บ้านหอยทากเหรอ อ๋อ โอเค บ้านมันเป็นอย่างนี้นี่เองสวยมากค่ะ
เอาไว้ไหนได้หมดเลยค่ะ
หอยทากอ๋อ มีต้นไม้ โอเคค่ะ น้องแป้งหอม หนูทำอะไรมาคะวันนี้ ค่ะ อ่าฮะ โอเคค่ะ พูดดังๆค่ะ อ่ะโอเคค่ะใหม่ปั้นอะไรมาคะลูก ปีใหม่ปั้นอะไรมาบ้าง อันนี้อะไรคะ บ้าน อ่า มีอะไรอีกลูก อันนี้อะไร อันไหน อันนี้ต้นไม้ ต้นไม้ อันนั้นอะไรคะ What? Door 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 your home. อะไร Home. Yes. Flower. โอเค โอเค บ้านต้นไม้นะคะ
มีลูกอมแล้วก็มีหัวใจ คนแล้วก็มีปีกข้างๆ
ค่ะ หนูปั้นอะไรมาคะลูก
หนูปั้นเป็นตัวแหวนแล้วหนูก็ปั้นแหวนมาด้วย
อ๋อ ปั้นแหวน ปั้นอุโมงค์น้ำแล้วอะไรอีกคะน่ะ รูปหัวใจ แล้วอันนี้ล่ะคะลูก อันนี้อะไรคะ หอยทาก อ่าฮะ อ่าฮะ วันนี้พี่ทันปั้นอะไรมาครับ พูดดังๆลูก มีอะไรอีกไหมครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย ตรงแถวเนี้ย คืออะไรลูก ฮะ คือยัน อ๋อ มันคือยัน อ่าฮะ อ่าฮะ โอเคครับ
ต้นไม้ และ กังหัน มี
อ่าฮะ โอเค เพิร์ดปั้นอะไรมาลูก ปั้นธรรมชาติ มันมีอะไรบ้างคะ ธรรมชาติของพี่เพิร์ดเนี่ย มีอะไรบ้างลูก มีอะไรนะ มีต้นไม้ อ๋อ มีสระน้ำ อือหือ อันนี้คืออะไรเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย คืออะไร อะไรนะ น้ำตก ว้าว โอเคครับ อ๋อ พี่เพิร์ดปั้นธรรมชาติ อ๋อ มีคน มีรถ มีอะไรอีกลูก อันนี้อะไรนะ ตัวนี้อะไร อะไรนะ อ๋อ เตะฟุตบอล เด็กเตะฟุตบอล อ่าฮะ อ่าฮะ อ่ะ ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ ทำไมมันนอนหมดเลย จับมันตั้งได้ไหมอ่ะ ต้องจับมันตั้งด้วยสิ
ขอดูด้วย
เออ จับมันตั้งจับตั้งได้เปล่า
ได้เหมือนทหารเลย
โอ้ เพื่อนปั้นสวยเนี่ย โอเคค่ะ ปั้นอะไรมาบ้างครับ อ่าฮะ อ่า หิน มีต้นไม้ไหมครับ อ๋อ มีต้นไม้ต้นอะไร มันชื่อต้นอะไร ต้นมะพร้าวขอบคุณครับพี่แทน พี่โชกุนปั้นอะไรมาบ้างครับ ฮะ มีตัวอะไรบ้างไหนบอกคุณใจซิตัวนี้คืออะไร อ่ะกีตาร์บอกมาสิครับกีตาร์ปั้นอะไรมาบ้างลูก ปั้นอะไรนะ Skibidi Toilet มันคืออะไรอะลูก
ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ทำ อ๋อโอเค นี่ยังจะสร้างอีก จะตบหน้าเขาหน้าอย่าไปฟาด เขาหน้าอย่าไปฟาด นี่มันปึ๊กปึ๊กปึ๊กโอ๊ย ยังใหญ่ ตัวเล็ก ตัวกลางตัวใหญ่ ด้วยตัวแม่ ยกเป็นยังไง ไม่ใช่ตัวไหน